เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคารกรุงเทพ True Corporation มหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ตลาดหุ้นในต่างประเทศดูเหมือนว่าเวลานี้ค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นมาดีแล้วนะคะหลังจากที่ทั้งยุโรปแล้วก็กรีซมีการเจรจาประนอมหนี้กันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะเดียวกันค่ะในฝากฝั่งของยุโรปเองนั้นก็ทำลายสถิติเหมือนกันนะคะปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ7ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ยูโรโซนและก็กรีซนั้นมีการบรรลุข้อตกลงการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปอีก4เดือนนะคะแต่ประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะอาจจะช่วยยืดระยะเวลาในการที่จะคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของกรีซที่อาจจะออกจากยูโรโซนไปได้บ้างแต่ว่านับจากนี้ไปค่ะยังเป็นประเด็นต้องติดตามนะคะว่าการเจรจาแต่ละครั้งแต่ละงวดนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะเพราะว่าทางด้านของผู้นำของกรีซยังคงยืนยันค่ะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะยกเลิกมาตรการเข็มขัดให้จงได้นะคะเพื่อรักษาฐานเสียงที่มีในการเลือกตั้งที่ผ่านมานอกเหนือจากนี้แล้วค่ะถ้าหากว่าเราไปมองถึงบรรยากาศการซื้อขายนะคะสิ่งหนึ่งที่ส่งผลทำให้ทิศทางของความเคลื่อนไหวในช่วงระยะเวลานี้เป็นที่น่าจับตานั่นก็คือพอประเด็นกรีซนั้นมีความสดใสเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันก็เลยส่งผลค่ะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนั้นมีความน่าสนใจในการลงทุนแต่ว่าทิศทางของราคาทองคำที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนั้นกลับปรับตัวลงมาแตะระดับต่ำนะคะในใกล้ๆสักประมาณ
ค่ะ
1,200 เหรียญต่อออนซ์นะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นก็เป็นที่จับตาแล้วค่ะว่านักลงทุนทองคำนั้นควรจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของราคาทองคำอย่างไรเพราะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้ในด้านของห่างเสงฮ่องกงเองนะคะทิศทางของราคาทองคำนั้นก็ปรับตัวลดลงไปแล้วนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้นะคะเปิดตลาดกันมาพร้อมทุกตลาดหลังจากที่หยุดการยาวในช่วงเทศกาลตรุษจีนบรรยากาศการลงทุนนั้นจะคึกคักสดใสมากน้อยแค่ไหนค่ะไปพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยค่ะกรรมการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ KT Simico ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณแพมครับ
ค่ะจากการประเมินนะคะภาพรวมของการลงทุนที่ดูน่าจะสดใสเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะส่งผลอย่างไรบ้างคะต่อทิศทางของตลาดหุ้นไทยค่ะ
ก็เช้านี้เปิดมาในแดนบวกนะครับประเด็นเรื่องของกรีซนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่ช่วยทำให้ทิศทางตลาดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นแต่การปรับขึ้นก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาให้ยืด4เดือนแต่ว่าลูกหนี้ก็จะต้องมีการยื่นเสนอแผนมาด้วยว่าจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาเนี่ยก็คิดว่าอยู่ระหว่างการประนีประนอมอยู่แต่ถ้ามองภาพง่ายๆตอนนี้คือถ้ากรีซไม่ได้มีปัญหาอะไรคือไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทำสัญญาทำปัญหาอะไรเนี่ยโอกาสที่การประนีประนอมจะแล้วเสร็จเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นได้แต่ผมคิดว่าการทำของกรีซครั้งนี้เป็นแค่การยืดปัญหานะครับยังไม่ได้แก้ปัญหาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นด้วยกรีซก็คงจะกลับมาใหม่ในอีก4เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นสัปดาห์นี้ไฮไลท์จริงๆจะอยู่ที่อเมริกาเป็นหลักนะครับมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือการแถลงต่อคณะกรรมการการเงินของทางประธานเฟดนางเยเลนนะครับซึ่งสัญญาตรงนี้ทุกคนจะจับตากันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราคาดว่าตัวของเยเลนเองเนี่ยน่าจะส่งสัญญาณในเรื่องของการเขาเรียกว่าอดทนต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อไปซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสัญญาณเชิงบวกมากกับตัวของตลาดหุ้นถ้าเขาพูดอย่างนั้นนะครับอันนี้คือที่เราคาดการณ์เหตุผลหลักก็คือว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันก็คือมีการชะลอตัวลงนะครับขณะที่ในเรื่องของเศรษฐกิจเองเนี่ย GDP ไตรมาสที่ 4 ซึ่งจะประกาศวันศุกร์เนี่ยเราคาดว่าจะลงเหลือแค่ 2.2% จากครั้งแรกที่ประกาศ 2.6 ซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจอเมริกาค่อนข้างจะชะลอตัวนั้นถ้าสัญญาณที่นางเยเลนพูดนะครับวันอังคารขึ้นวันอังคารนะฮะเราคิดว่าอันนั้นจะทำให้ตลาดกลับมาปรับขึ้นได้ใหม่นะครับสัญญาณหนึ่งที่ผมเริ่มเห็นก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
fund flow นะครับเราจะพบว่าจริงๆเม็ดเงินฝรั่งตอนนี้ส่วนใหญ่ไปพักอยู่ตลาดพันธบัตรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็คือไหลเข้าบอนด์อย่างต่อเนื่องไหลเข้าตลาดหุ้นส่วนใหญ่ที่เข้าเนี่ยจะเข้ายุโรปมากที่สุดขณะที่อเมริกาเองเนี่ยมีการซื้อสุทธิเป็นสัปดาห์ที่2แต่ถ้ามองเฉพาะ year to date 2 เดือนเนี่ยปรากฏว่าขายมาถึง18 billion นะครับมันก็เป็นการสะท้อนว่าตอนนี้เองผู้จัดการกองทุนทั้งหลายส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้กลับเข้ามาลงทุนอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นตลาดจะคึกคักต่อไปได้ก็อยู่ที่สัญญาณที่ผมเรียนนะครับว่าเยเลนส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยถ้าไม่ขึ้นเนี่ยโอกาสที่ตลาดหุ้นจะพลิกกลับขึ้นมาก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับส่วนบ้านเราเองคงจับตาเรื่องผลการดำเนินงานนะครับซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ทุกบจ.จะต้องมีการแถลงประกาศแล้วก็จะมีการประกาศจ่ายปันผลด้วยเพราะฉะนั้นโดยโมเมนตัมเนี่ยเราคิดว่า index ก็คงขึ้นไป test ประมาณ 1,620 จุด ถ้าเบรกได้นะครับแล้วก็ประกอบกับข่าวดีจากเยเลนมาด้วยเนี่ยโอกาสที่จะเห็น 1,636 จุดก็ยังคงมีความเป็นไปได้สูงนะครับตัวถ่วงก็คงจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบขึ้นมา3สัปดาห์แล้วก็เริ่มชะลอตัวละเพราะนั้นถ้าสัปดาห์นี้เริ่มมีสัญญาณของการก็เรียกว่าชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอกาสที่กลุ่มพลังงานจะเป็นตัวถ่วงตลาดก็มีความเป็นไปได้นะครับตรงข้ามหุ้นกลุ่มที่เราชอบนะครับก็ หุ้นกลุ่มสายการบินแล้วก็หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าสัญญาณตอนนี้โอกาสที่กนง.จะลดดอกเบี้ยมีสูงเพราะฉะนั้นหุ้นที่ลิงก์กับดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นปันผลสูงไม่ว่าจะเป็นพวกของนาโนไฟแนนซ์พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ยังคงมีการ trading หรือว่าเก็งกำไรได้ในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Nano Finance นั้นนะคะณปัจจุบันนี้ก็มีความคึกคักน่าสนใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเห็นการประกาศผลประกอบการก็จะได้เห็นแต่ละบริษัทนั้นมีการประกาศจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะลองไปศึกษาดูค่ะว่ามีหุ้นตัวไหนนะคะที่มีโอกาสในการที่จะได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจ Nano Finance กันบ้างนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะถ้าหากว่าใครมองเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในทิศทางของตลาดเงิน ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะวันนี้ตลาดหุ้นไต้หวันกับเวียดนามนั้นยังปิดทำการอยู่แต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายมองไปในช่วงกลางสัปดาห์เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมของเฟดว่าทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนั้นจะมีการตัดสินใจอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งก็ส่งผลทำให้ทิศทางของเงินบาทเช้าวันนี้ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบเปิดตลาดอยู่ที่32บาท52สตางค์ค่ะจากเย็นวันศุกร์ที่32บาท55สตางค์ถึง56สตางค์นะคะส่วนประเด็นความเคลื่อนไหวในต่างประเทศที่ยังต้องจับตานะคะไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสิงคโปร์ที่ปรากฏออกมาว่าต่ำลงมานะคะ 0.3% เท่านั้นเองดังนั้นค่ะก็สร้างความวิตกกังวลในทิศทางของตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะคะในตลาดหุ้นนิเคอิเช้าวันนี้ส่งแววสดใสค่ะทำลายสถิตินะคะ15 ปีที่ผ่านมา 18,499 จุดค่ะ มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะคะที่คึกคักสดใสหลังจากที่ค่าเงินเยนนั้นมีทิศทางของการอ่อนค่าที่ 119 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ส่งผลเหมือนกันนะคะ เวลาที่บรรยากาศการลงทุนในทิศทางของตลาดหุ้นนั้นคึกคักสดใส มันก็หนุนกลับเข้ามาในทิศทางของตลาดหุ้นไทย แต่ว่าตลาดหุ้นไทยนั้นยังถูกกดดันเนื่องจากว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานมีสัดส่วนมากถึง1ใน 5 ของตลาดนะคะ ช่วงนี้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงจากสต็อกน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่ค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าหากว่าใครนะคะเตรียมการอยากจะทำธุรกิจในแวดวงของอาเซียนไปมองภาพธุรกิจเรื่องของค้าปลีกกันบ้างค่ะความน่าสนใจเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ตั้งแต่หลังปีใหม่มานะเอาว่าตั้งหลังปีใหม่โดยรวมๆแล้ว เรารู้สึกว่ากำลังจะซื้อแผ่วเบาลงไปนะครับยอดค้าขายไม่ค่อยได้ แบบอยากที่ให้เป็นเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราอยากได้มากแต่ว่ายอดมาไม่ได้มาก อาจจะอยู่ที่กำลังซื้อของแต่ละท่านหรืออารมณ์ นะครับหลังปีใหม่มาเงียบลงไปแม้กระทั่งล่าสุดวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ มีของเหลือกันอยู่ค่อนข้างพอสมควร
ข่าวร้ายที่ยืนยันจากนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทย ตอกย้ำถึงกำแพงการขยายฐานธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกในไทย คาดการณ์ในอีก 5 ปีข้างหน้า จะมีมูลค่า 7 ล้านล้านบาท ขยายตัวได้เพียง 7% เท่านั้น แต่ยังมีข่าวดีที่ผู้ประกอบการไทยควรฟังให้ดีค่ะเพราะไทยกำลังถูกผนึกเป็นหนึ่งในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ซึ่งหมายถึงการขยายฐานการค้าในอีก 9 ประเทศในอาเซียน ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับเป็นที่ 6 ของประเทศในอาเซียน และอันดับที่ 9 ในเอเชีย ที่ต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนด้านธุรกิจค้าปลีกค่ะ แต่ประเทศเนื้อหอมครองใจนักลงทุนต่างชาติมากที่สุดคืออินโดนีเซียและเวียดนาม คาดว่าในปี 2558 ธุรกิจค้าปลีกจะโต 15% และปี 2563 จะเติบโตสูงถึง 20% หากไทยจะขยายฐานการค้า ย่อมต้องศึกษาสินค้าที่จะนำไปขายให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และเป็นสินค้าที่ประเทศนั้นๆไม่สามารถผลิตได้
สินค้าจะเป็นหลักๆเลยที่เราจะไปขายได้แล้วก็น่าจะไปทำธุรกิจด้วยคือสินค้าที่เป็นตัว F&B Food and Beverage อาหารและเครื่องดื่มจะเป็นตัวที่มีอนาคตใน 2 ตลาดนี้ครับใน ตลาดของอินโดนีเซียแล้วก็ตลาดเวียดนามเพราะว่า สองประเทศนี้เนี่ย ยังไม่สามารถผลิตอาหาร ได้ที่มีคุณภาพเพียงพอ คนที่พอมีกำลังซื้อเนี่ยเริ่มเลือกแล้ว เริ่มเลือกที่จะซื้อสินค้าเริ่มเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเลือกอาหารที่มีคุณภาพเลือกเครื่องดื่มที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสของนักธุรกิจไทยที่จะเข้าไปทำตลาดในกลุ่มประเทศ อินโดนีเซียและก็เวียดนาม นะครับสองประเทศนี้มีอนาคตมากครับ
แม้จะเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียน แต่ไม่ได้หมายถึงกฎหมายการลงทุนของชาวต่างชาติจะเปิดกว้างตามไปด้วย ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน ควรศึกษากฎกติกาในประเทศนั้นๆอย่างรอบคอบ เช่นอินโดนีเซีย ต่างชาติห้ามลงทุนในธุรกิจค้ามอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าร่วมลงทุนในธุรกิจค้าปลีกจะถือหุ้นได้ไม่เกิน 51% ส่วนสปป.ลาว ต่างชาติสามารถถือครองหุ้นได้ 49%
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะเรียนรู้ก่อนค่ะเพื่อที่จะตั้งตัวได้แล้วก็ปรับแผนธุรกิจให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับใครที่ติดตามเรื่องราวของทิศทางราคาน้ำมันล่าสุดนั้นอยู่ที่50เหรียญ92เซนต์นะคะต่อบาร์เรลหลายๆคนบอกว่าบาร์เรลเนี่ยมันนับเป็นจำนวนลิตรเท่าไหร่นะคะไปติดตามได้ใน AEC Tips ค่ะ
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูดถึงแต่ราคาน้ำมันที่อาจแตะ 50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมน้ำมันถึงใช้ปริมาตรเป็นบาร์เรล แทนที่จะใช้ลิตรเหมือนกับของเหลวประเภทอื่นๆ บาร์เรลมีจุดเริ่มต้นมาจากถังไม้วิสกี้ค่ะ ที่ผลิตออกมามากมายในปี 1860 หลังจากที่น้ำมันค่ะกลายเป็นสินค้าที่ใช้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ จึงมีการแปลงปริมาตรนะคะเป็นบาร์เรลเพื่อความเป็นมาตรฐาน โดยกำหนดให้มาตรฐานของบาร์เรลน้ำมันนะคะอยู่ที่ 42 แกลลอนอเมริกาค่ะ หรือประมาณ 158 ลิตรตามขนาดถังเหล็กที่เห็นกันจนชินตา ในประเทศอื่นๆจะใช้ปริมาตรในการวัดน้ำมันแตกต่างกันค่ะ อย่างในยุโรปจะใช้ลูกบาศก์เมตรและตัน ส่วนไทยใช้ลิตรมากที่สุดค่ะ
ช่วงนี้ราคาน้ำมันเริ่มลดนะคะเดี๋ยวรอติดตามว่าขายปลีกในบ้านเราจะเป็นยังไงค่ะ
แต่ว่าก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะยังไงก็ตามต้องช่วยร่วมกันประหยัดพลังงานด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณแพนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ